แปดสิบแปด Fishing Camp ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้จะเป็นรอก Black Shooter GT นะครับ หกร้อย GT นะครับ ตัวนี้จะเป็นรอกงานเกาหลีนะครับผมเป็นรอกหยดน้ำงานเกาหลีก็งานค่อนข้างดีนะครับ ก็ทนนะนะครับ ที่เคยขายขายไปก็รู้สึกว่าใช้งานแล้วมันก็ถึกทนนะครับผมก็ไปเริ่มเริ่มเล่นได้นะครับ ให้ลูกให้หลานเล่นได้นะครับ หัดตกอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของรอกนะครับ ด้านในเขาก็จะมี มีไดอะแกรมอะไรมาให้แค่นั้นเองนะครับ ไม่มีถุงใส่รอกนะครับ ก็มีสายแถมมาให้ด้วยนะครับ ใช้ตีเหยื่อปลอมได้นะครับ ดูอัตราทดนิดนึงนะครับกำลังเบรกสี่กิโลนะครับผมรอบ ห้าจุดหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ จุสาย ได้ประมาณ ร้อย ร้อยห้าสิบเมตรนะครับผมก็แล้วแต่ความใหญ่ของสายนะครับรอกหมุนลื่นนะครับ มีตัวปรับหน่วงอยู่ตรงนี้นะครับ ตั้งหน่วงได้นะครับ ปรับคอน spool ได้นะครับ ถอดเช็ค spool service นะครับ สามจุดหนึ่ง สอง สาม นะครับ สาม เป็นน็อตหัวกลมๆสามตัวนะครับ เปิดหน้ารอกตีนะครับ เปิดหน้ารอกนี่ครับ รอกมันจะดูอ้วนๆโตๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าทนนะ รุ่นนี้ก็ทนนะครับผม ไปเล่นได้นะ อันนี้มันเป็นรอกใหม่นะครับ ยังไม่ผ่านการใช้งานเลย นะครับ รอกใหม่ พวกนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับเล่นได้เริ่มเล่นได้นะครับ เป็นแบรนด์เกาหลี ครับ ใหม่ๆสวยๆ มาพร้อมกล่องนะ ตัวนี้ผมได้มา สิบสอง ตัวนะครับ ยังอยู่ สิบสอง ตัวนะครับ สนใจก็ทักไลน์ทักเฟซทักอะไรมาได้เลยนะครับผม